ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าสุขหรือเศร้ามันเป็นอย่างไร ฉันยินดีเสมอเมื่อเธอเลือกทางเดินใหม่ ทุกครั้งที่นึกถึงหัวเราร้องไห้บนเปกันไป วันนี้มันอยู่อ่ะตะเปียง ก็ตะเปียงตะเปียงไพรนะตะเปียงไพร อันนี้มาก็เจอเนี่ยครับ นก นกเขาเรียกนกนกเป็ดน้ำปะ เล่นน้ำอยู่นะฮะสองตัว ไม่ได้มานานละ นานมากแล้วเนี่ย จนแบบเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบ มันไม่ใช่สระอย่างเงี้ยอันนี้เขาเขาขุดใหม่ไงเขาขุดแล้วเขาก็เลี้ยงเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรห้ามจับปลา แต่เมื่อก่อนเนี่ยคือแบบ มันจะเป็นสระตื้นๆนะฮะแบบ เป็นพวกมีจะมีกกมีอะไรเงี้ยต้นกกต้นอะไรขึ้นด้วยเป็นเป็นโพรงหญ้าอะไรเงี้ยก็คือจะหาปลาหาอะไรได้ หาปลาหานั่นหานี่ปลาลงปลาไหลเยอะฮะสมัยก่อน แต่ทุกวันนี้ก็คือเขาขุดแล้วก็เลี้ยงปลาห้ามจับปลาห้ามอะไรละ ก็จะหากินยากเหมือนเมื่อก่อน <laughs> หากินยากกว่าสมัยก่อนเยอะเลยทุกวันนี้ โอเคอันนี้ก็เอาบรรยากาศมาให้ดูนะฮะบรรยากาศเออ แต่มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วไง อืมนึกถึงภาพเมื่อก่อน ภาพจำยังชัดเจน เหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจน เหมือนเดิมไม่ต่างแต่ภาพของฉันในใจเธอที่มีภาพเขาเข้ามาแทนคงแสนเลือนลาง ภาพจำของเรามันคงต่างกัน เยอะน่ะ เต็มเลยน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูจะเห็นปะ ฟืบ นั่นไงปะดำๆเล็กๆจุดๆนั่นน่ะ นั่นน่ะนกเป็ดน้ำหมดเลยน่ะ โอ้มือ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 สั่น เออโอเค สวยงามอะสวยงาม บรรยากาศ เออสดชื่นจริง ลมเย็นๆพี่น้องเอ้ย เอาเปลมาผูกนอนเนี่ยอื้อหือ เออว่ะเป็นตลับดีเลยนี่ แบบบรรยากาศแบบชิวๆ ถ้าเกิดตกปลาได้เนี่ยเฟี้ยวเลยนะเนี่ย มานั่งตกปลาเนี่ยอื้อหือ ชิวจัดเลยแต่มันตกไม่ได้ไง โอเคไว้เจอกันใหม่ครับ